ถ้าหากว่ามีเด็กคนหนึ่งก่อเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมานะครับ ผมอยากจะถามทุกคนว่าคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำไมเด็กคนนั้นถึงก่อเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา
ถ้าให้คิดไวๆเลยก็คือเกมใช่ไหมคะ แล้วทำไมสังคมถึงเจาะจงไปที่เกมขนาดนั้นล่ะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา HCU News ครับ ผมนายกิตติวุฒิ แป้นทองครับ
และดิฉันอินทิรา กลับสุขค่ะ
วันนี้ผมขอพาทุกคนมาเปิดมุมมองเกี่ยวกับวัยรุ่นทั่วไปที่เล่นเกมนะครับ
อืม
แล้วค่อยๆตัดสินนะครับว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นว่าเป็นเพราะเกมจริง ๆ หรือเปล่า
งั้นเราลองไปฟังความคิดเห็นจากวัยรุ่นที่เราไปสัมภาษณ์กันดูไหมคะว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ไปครับ
โดยคุณกุลธิดาก็ได้รอเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอคุณกุลธิดาขึ้นมาได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณกิตติวุฒิคุณอินทิราได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ดิฉันกุลธิดาเลขไวฑูรย์ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ อย่างที่ข้างต้นนะคะ คุณอินทิราแล้วก็คุณกิตติวุฒิได้พูดกันไว้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเกมค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะ รู้สึกยังไงกับการเล่นเกมบ้างค่ะ
ก็สนุกครับเล่นเกมเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรก็ได้สังคมได้อะไรด้วย
อ๋อ
บางทีก็ได้คุยกับคนแปลกหน้าด้วย ผม
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์กราดยิงเด็กอายุ 14 ในสยามพารากอนค่ะ
ก็ผมว่าการที่เขาบอกว่าเกี่ยวกับเกมใช่ไหมฮะเกมผมว่าเป็นแค่ปัจจัยเดียวครับที่ทำให้เด็กอะเกิดเหตุ ความจริงแล้วถ้าเราย้อนไปดูว่าอาจจะมีอีกหลายปัจจัยครับที่ทำให้ เด็กคนนั้นน่ะก่อเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นครับเกมก็แค่เป็นผู้ร้ายเฉยที่สังคมไทยเอามาตั้งเป็นคำถามว่าที่เขาทำไปเนี่ยมันเกี่ยวกับเกมครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนั้นที่กำลังนั่งเล่น iPad อยู่นะคะ ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เป็นคนเล่นเกมบ้างไหมคะ
อ๋อเล่นเล่นค่ะ
อ๋อ แล้วรู้สึกยังไงกับเด็กอายุ 14 ที่ไปกราดยิงที่สนามพารากอนก็คือมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเล่นเกม
ก็ จริงๆเราก็ด้วยความที่เราก็เล่นเกมมานานใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าแบบ มันก็สังคมไทยก็จะชอบแบบชอบโทษเกมอะไรอย่างงี้ค่ะทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็แบบเรารู้สึกว่ามันก็ขึ้นอยู่แต่แบบแต่ละบุคคลมากกว่าอะไรงี้ก็แบบค่อนข้างรู้สึกเสียใจนิดหน่อยที่แบบอะไรก็เกมอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะก็ขอบคุณคุณกุลธิดามากเลยนะคะที่ไปสัมภาษณ์นักศึกษาให้กับเราเนาะเรามาลองฟังความคิดเห็นของคุณกิตติวุฒิบ้างดีกว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
จากที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านไปแล้วนะครับผมก็คิดว่า
ค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้ก็เล่นเกมกันแบบแพร่หลายแล้วนะครับก็ไม่อยากให้โทษเกมเป็นอย่างแรกนะครับไม่ว่า
อืม
เด็กที่ออกมาก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะปัจจัยรอบตัวก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวการเรียืนเด็กถูกกดดันเขาจนทำให้เขาคลั่งจนออกมาก่อเหตุแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
อ ม อันนี้เห็นด้วยกับคุณกิตติวุฒินะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เกมอย่างเดียวเนาะจากที่นักศึกษาทั้งสองให้สัมภาษณ์มาเนาะเขาก็ต้องการให้สื่อให้เห็นเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเกมอ่ะไม่ใช่ปัจจัยเดียวหรือปัจจัยหลักอะไรเลยไม่อยากให้สังคมเนี่ยโทษเกมเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากสตรีมเมอร์ชื่อดังบ้างดีกว่าก็คือพี่เอก Heartrocker นะคะลองไปฟังความคิดเห็นของเขากันดูค่ะ
ลงที่เกมคือก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะ แต่ว่าไอ้เรื่องคนกระทำผิดเนี่ยคือผมไม่อยากให้แสงหรือว่าพูดถึงมันเยอะเพราะว่าเรายิ่งพูดถึงยิ่งให้ค่าเนี่ยอันนี้พูดถึงเรื่องตัวคนกระทำผิดนะครับ คือถ้าเรายิ่งพูดถึงมันจะยิ่งส่งผลให้เกิดเหตุต่อเนื่องแล้วก็เหตุเลียนแบบได้นะครับ อันนี้คือผมจะไม่พูดถึงเยอะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ <laughs> พาดหัวโทษเกมเนี่ยคือผมเอาจริงผมค่อนข้างไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายสื่อถึงพาดหัวว่าเป็นเพราะเกม เพราะติดเกม เพราะเลียนแบบเกม เล่นเกมเยอะอะไรเงี้ยคือพอรู้ข่าวก็คิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องโทษเกมไปก่อนแล้ว บางทียังไม่ได้ทันได้สอบสวนอะไรเลย บางทียังไม่สอบสวนอะไรเลยนะ ก็บอกว่าโทษเกมไว้ก่อน แต่คือคุณไม่เคยเล่นเกมสมัยนี้กันเลยนะผมงงมากเลย คือเนื้อเรื่องเกมหลาย ๆ เกมนะ เกมมันสอนด้วยซ้ำว่า เป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีเนี่ยมันลงเอยยังไงบ้าง หลาย ๆ เกมให้เรารับบทเป็นตัวเอกที่มีคุณธรรม คอยแคร์คนรอบข้าง คอยช่วยเหลือคนรอบข้างนี่ก็ไม่น้อยนะ หลาย ๆ เกมที่ผมเล่นน่ะ ที่ผมถ่ายทอดเนื้อเรื่องให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ที่ทุกคนได้ดูในช่องผมกล้ายืนยันเลยว่า มันสอนอะไรให้พวกเราหลายอย่างมากเลยนะ มันสอนเยอะมากนะ ดังนั้นเนี่ยคุณโทษเกมอย่างเดียวผมมองว่า มันปัดภาระมากกว่า คุณจะบอกว่าโทษเกมก็จบ ไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องโทษเรื่องอื่นเลยอ่ะ เช่นแบบว่าเรื่องอาวุธเนี่ย มันหามาจากไหนไง มีช่องโหว่ตรงไหนบ้างให้คนก่อเหตุเอา มันเอามาใช้ง่าย ๆ แบบเนี้ย เนี่ยผมว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมัน ถ้าคุณมีความคิดมากพอนะ จำแนกเรื่องลำดับความสำคัญได้ ผมว่ามันรุนแรงกว่ามาบอกว่าติดเกมอีกนะ เออ
ครับก็ขอขอบคุณความคิดเห็นจากพี่เอกด้วยนะครับก็นั่นแหละครับเกมมักจะถูกเป็นจำเลยของสังคมเสมอนะครับเมื่อมีเยาวชนออกมาก่อเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
อืม
แบบนี้ก็ดูไม่ยุติธรรมกับเกมสักเท่าไหร่นี้จะไปโทษมันสักก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปตามหาความจริงว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรว่าไหม
จริงค่ะ แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเกมก็มีอิทธิพลกับชีวิตประจำวันของเรามากเลย หลายๆคนเนี่ยเริ่มนำการเล่นเกมมาทำเป็นอาชีพหรือว่าหารายได้ด้วย ซึ่งที่สำคัญเลยคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่า เกมเป็นอุปสรรคหรือว่าเกมเป็นตัวปัจจัยหลักที่ทำให้คนคลั่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับที่ตัวเราด้วย ต้องแยกแยะให้ได้ว่าอันนี้คือเรื่องจริง
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง จริงๆแล้วแบบคนที่เขาเล่นเกมทำฟาร์มหรือเล่นเกมแต่งตัวเกมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เคยคิดไหมคะว่าแบบเขาจะคลั่งกันในรูปแบบไหน จริงไหม อ่ะอันนี้ต้องฝากไว้ให้คิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
เย้
ไปซื้อว่าผู้บาดเจ็บมา
อันนี้ไม่รู้
บังคับเล่นเกม
<laughs>
เกม